ชุดนี้มันทำหน้าที่อะไรครับ
ชุดกันครับ
ชุดกัน
ข้างบนจะร้อนร้อนแล้วมาอยู่ข้างล่างจะเย็นครับน้ำมันเย็นครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะมีชั้นอยู่
ใช่ครับชั้นกันครับ
ครับผมแล้วผ่านมาตรงนี้ น้ำมันจะไหลมาตรงนี้แล้วย้อนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับจะผ่านชุดชุดกันข้างล่างนี่ครับ
ครับผม ครับผม
อีกทีนึงครับ
อ่าพลาสติกที่เราใช้มัน มีอะไรบ้างที่เราจะใช้กันได้ทุกอย่างไหม
นี่ครับ เป็นขยะทุกอย่างครับ
ครับอันนี้คือขยะที่เราจะเอามาอบให้เป็นน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นขยะทุกอย่างได้หมดนะครับตามครัวเรือนตามเนี่ยที่ว่าเนี่ยครับเป็นขยะทุกอย่างเลยครับเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นน้ำมันหมดเลยนะครับตัวนี้
เป็นน้ำมันหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้คือก็จะมีคนถามว่าสองถังเนี่ยมันคล้ายกันแล้วทำไมฝั่งนี้ถึงเป็น ดีเซลทางนี้ถึงเป็นเบนซินครับ
เพราะเราคัดแยกครับตั้งแต่ต้นทางแล้ว
ต้นทางเราจะแยกจากจากต้นทางแล้ว
นี่ครับเราจะคัดแยกตัวนี้ครับไอ้ตัวไหนเป็นเบนซินหรือดีเซลเราเราจะจะบอกลูกค้าครับเรามีสูตรของเราครับ
ครับ เอา เราจะมีความรู้ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับเรามีความรู้ครับ
ถ้าใครได้เครื่องตัวนี้ไปสามารถที่จะ
เราจะสอนหมดเลยครับ
โอ้
ตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่การใส่เตาเลยครับ
ครับ เป็นประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือสมมติว่าเราซื้อสั่งสั่งชุดเดียวเนี่ยก็คือสามารถกันได้ทั้งเบนซินดีเซลไหมครับ
ใช่ทำได้ทั้งเบนซินและดีเซลแต่เราต้องแยกเชื้อแต่ต้นทางครับ
อ๋อต้นทางก่อน
ใช่เราแยกแยกขยะเลยง่ายๆครับเป็นขยะเนี่ยที่เหลือใช้ครับ
ครับ สม สมมติว่าเรากลั่นดีเซลไปแล้ว รอบที่สองกลั่นเบนซินก็ได้
ได้ครับ
ครับผมก็คือเฉพาะชุดนี้ชุดเล็กตัวนี้ใช่ไหมครับ
ชุดเล็กครับชุดเล็กครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำมันเนาะ
ใช่
ว่าไหลออกมาแล้วสวยและใสได้ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ตีชวนเปิดให้ดูนะครับ
ครับผม นี่ครับ
อ่าอันนี้คือที่เรากลั่นอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผมตัวนี้เราการเบนซินครับ
ก็คือออก คือออกมาอย่างนี้เลยเนาะ
แบบนี้ครับใส่แล้วสวยแบบนี้เลยครับ
อืมก็คือแบบว่าตัวนี้คือเราเอาไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ใช้งานได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรีวิวใส่รถเก๋งให้ดูเลยครับ
อืม
น้ำมันของเราครับว่าใช้งานได้จริงครับ
ครับ ตัวนี้คือ มันจะไปมีผลกระทบกับเครื่องยนต์เราไหมครับถ้าเราใช้
ไม่มีครับเผาไหม้หมดเลยครับ
โอ
เราเราทดลองการเผาไหม้แล้วครับ
้ ครับ ก็คือนี่ที่ออกมาสดๆร้อนๆเนาะแต่นี่คือจะเป็นเบนซินเนาะ
ใช่ ครับผมเบนซินครับ
ครับแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น
ไอ้ตัวนี้เป็นดีเซลครับ
เป็นดีเซล
ครับผม
ก็คืออ่าชุดนี้ก็คือสามารถกันได้สองทางเลย
ใช่แถบนี้เป็นดีเซลแล้วก็แถบนี้เป็นเบนซินครับเราแยกระบบเลยครับ
ครับ โอ้แยกออกมาแล้วก็เพื่อจะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพื่อจะอ่ากลั่นได้ครั้งเดียวได้สอง ชนิดเลย
ใช่ครับทั้งเบนซินและดีเซลเลยครับ
ครับผมโอ้นี่คือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถลดขยะให้กับ
โอ้ย
ชาวบ้านได้ด้วยเนาะ
ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะครับ
แล้วก็เราได้ยังได้น้ำมันเนี่ย
ครับผม
ไปใช้ในเรื่องของการเกษตรเครื่อง
ใช่ครับ
รถตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้า
ทุกอย่างเกี่ยวกับการเกษตรครับเราเน้นการเกษตรเนี่ยครับ
รถไถได้หมดเนาะ อืม
สามสิบปีห้าสิบปีครับไม่มีคำย่อยสลายครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราเอามาทำเป็นน้ำมันเนี่ยครับ
ครับ
มันจะได้น้ำมันออกมาที่ใช้งานได้แล้วตอบโจทย์เราครับ
อืม ครับ ครับผมนี่โอเคครับสำหรับ เอ่อ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ตีมากๆครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับผม